อ่ะเด็กๆคะ วันนี้เราจะมาเขียนพยัญชนะไทยนะคะ ตัวนี้มีเขาแหลมๆด้วยเขาคือตัวอะไรคะลูก พยัญชนะตัวนี้ ใครตอบว่าคอควาย เก่งมากเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเขียนคอควายนะคะ อ่ะเด็กๆมาดูวิธีเขียนกันค่ะ เด็กๆจิ้มที่เส้นที่สามนะคะ เด็กๆม้วนขึ้นนะลูกนะ ม้วนขึ้นมา แล้วค่อยๆเฉียงลงให้เข้ามุม และเด็กๆเข้ามุมแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ค่อยๆลากเส้นตรงขึ้นไปแล้วโค้ง มาปิดตรงนี้ให้ถึงเส้นสีดำเห็นไหมคะ อ่ะมาเริ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ จิ้มที่เส้นที่สาม ม้วนหัวขึ้น แล้วก็ม้วนหัวกลมๆให้ชนกัน แล้วก็เฉียงเข้ามุม แล้วค่อยๆลากเส้นตรงโค้งมาปิด เห็นไหมคะ แล้วก็หยุดที่เส้นสีดำ เห็นไหมคะ ตัวต่อไปนะคะ จิ้มเส้นที่สาม ม้วนหัวกลมๆ เฉียงลง ลากเส้นตรงโค้งขึ้นมาปิดให้เป็นคอควาย เห็นไหมคะ ตัวต่อไปตัวที่สี่ค่ะ จิ้มเส้นที่สาม ม้วนหัวขึ้น ลากเส้นตรงเฉียงลงไป ลากเส้นตรงโค้งมาปิดคอควายแล้วก็หยุดเห็นไหมคะ ได้สี่ตัวแล้วนะ ตัวต่อไปตัวสุดท้าย จิ้มเส้นที่สาม ม้วนหัวขึ้น เฉียงลงมา แล้วค่อยๆลากเส้นตรงโค้งมาปิดตรงนี้ให้เป็นคอควาย อ่า เห็นไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทำเพิ่มอีกสองแถวนะคะ อ่า ทีนี้มาดู ตัวอักษรตัวต่อไปนะคะ ตัวพยัญชนะตัวนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรเอ่ย ใครตอบว่าสอสลาเก่งมากเลยค่ะ เราเริ่มต้นเหมือนกับคอควายเลยนะลูก จิ้มเส้นที่สาม ม้วนหัวกลมๆ เฉียงลง ลากขึ้นโค้ง แล้วก็ลงมาปิด อย่าลืมใส่อะไรด้วยคะ ใส่หางสอสลานะคะ เด็กๆจะต้อง ลากเส้นตรงขึ้นไป แล้วหยุดที่เส้นสีฟ้าเส้นที่สอง เห็นไหมคะ เราจะได้สอสลาที่สวยงาม ตัวต่อไปค่ะ จิ้มเส้นที่สาม ม้วนหัวกลมๆ ลากเฉียงลง ลากขึ้นโค้ง แล้วก็หยุด เห็นไหมคะ และเด็กๆใส่หางขึ้นไปก็คือจิ้มตรงจุดโค้งตรงนี้แล้วก็ ขีดเส้นตรงเฉียงขึ้นไปแล้วก็หยุด เห็นไหมคะ ห้ามเลย เส้นสีฟ้านะคะจะได้ไม่สวยห้ามเลยเส้นสีฟ้าเส้นที่สองนะลูกนะจะได้สวยๆนะคะ จิ้มเส้นที่สาม ลากกลมๆให้ชนกันแล้วเฉียงลง ขึ้นโค้งแล้วก็ลากมาปิดเห็นไหมคะ แล้วขีดเส้นตรงนะคะเฉียงขึ้นไปบรรทัดที่สองแล้วก็หยุดเห็นไหมคะ ตัวต่อไปตัวที่สี่ จิ้มเส้นที่สามม้วนหัว ลากลงเฉียงขึ้นโค้งมาปิด ลากเส้นหางของสอดาราขึ้นไปที่เส้นสีฟ้าเส้นที่สองเห็นไหมคะ ตัวต่อไปนะคะ จิ้มเส้นที่สาม ม้วนหัวกลมๆเฉียงลงให้เข้ามุม ลากขึ้นโค้งมาหยุดที่เส้นสีดำ แล้วเด็กก็จิ้มตรงนี้แล้วก็เฉียงขึ้นไป แล้วไปหยุดที่เส้นสีฟ้าเส้นที่สองเห็นไหมคะเราก็จะได้สอศาลานะคะอ่าเด็กๆอย่าลืมนะคะไปฝึกเพิ่มมาอีกสองแถวก็คือคอควายแล้วก็สอศาลาอย่างละสองแถวนะคะ หลังจากที่เด็กๆเขียนเสร็จทั้งสองแถวแล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีคอควายแล้วก็สอศาลามาให้สวยงามด้วยนะคะ